APEX Medical Center ผู้เชี่ยวชาญด้านการยกกระชับปรับรูปหน้าอันดับหนึ่งของประเทศไทยยาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี เปิดตัวนวัตกรรมยกกระชับเทคนิคใหม่ APEX Fast Moving Technique ยกกระชับให้ผิวกลับมาตึง และยังช่วยสลาย fat หรือไขมันสะสมใต้ชั้นผิว ได้ด้วยการทำเพียงครั้งเดียวค่ะ กับนวัตกรรม Oligio ที่อาศัยเทคโนโลยี Monopolar อาร์ เอฟ หรือคลื่นวิทยุความถี่สูง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดของเกาหลี ถือเป็นการตอกย้ำค่ะว่า APEX คือผู้เชี่ยวชาญอย่างแท้จริง และงานนี้ยังได้รับเกียรติจากดรปาร์คยองจินค่ะ แพทย์ที่ปรึกษาของบริษัทวอนเทคเอเชียประเทศเกาหลี เดินทางมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์แก่แพทย์ประจำ APEX Medical Center และนอกจากนี้ค่ะยังได้รับเกียรติจากคุณมาริโอเมาเลอร์ค่ะ มาร่วมแสดงความยินดีในการครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของ APEX พร้อมกับแชร์เคล็ดลับหน้าเด็กฉบับคุณโอค่ะ
ก็งานในวันนี้นะคะ APEX Medical Center ของเรานะคะ เปิดตัว Oligio นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยกกระชับตัวใหม่นะคะ ที่ใช้เทคโนโลยีเครื่องวิทยุคลื่น อาร์ เอฟ นะคะ ก็มาเปิดตัวครั้งแรกที่ APEX ของเรานะคะ
เราได้รับเกียรติจาก อาอาจารย์นะครับ คุณปาร์คนะครับ ได้มาสอนวิธีเทคโนโลยีใหม่นะครับ คือ Fast Moving Technique นะครับ ใช้เวลาในการทำรวดเร็วแล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งเครื่องตัวนี้นะคะ เป็น Monopolar ไอ เอฟ หรือว่าคลื่นวิทยุนะคะ ซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วก็ลดไขมันส่วนเกินบนใบหน้าได้ ทำให้หน้ามีความกระชับ แล้วก็เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยนะคะ ซึ่งทาง APEX ของเรานะคะ เป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานมาตลอด ยี่สิบแปด ปีนะคะ เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แล้วก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดังนั้น Oligio เนี่ยก็จะตอบโจทย์กับคนไข้ในหลายๆกลุ่มของ APEX นะคะ ฉะนั้นเราก็แนะนำกับคนไข้ว่าถ้าใครอยากสนใจในเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรึกษาเรากับที่ APEX ได้นะคะ ทุกสาขา ห้าสิบ สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ ก็คือน้องมาริโอเนี่ยเป็นตัวแทนของคนในวัย อ่า กลางๆ คือไม่วัยรุ่นมาก แต่ก็ยังอายุไม่เยอะจนเกินไปนะคะ ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ เป็นคนไข้จำนวนมากเลยที่มาปรึกษาเรานะคะ คือมีปัญหาของผิวตามวัยบ้างนะคะ แต่ยังไม่เยอะมากเกินไป แล้วเขาก็ยังลังเลใจว่า เอ๊ะ จะทำอะไรดีนะคะ ประกอบกับน้องมาริโอเนี่ย เป็นคนที่ดูแลตัวเองตลอดเวลานะคะ ฉะนั้นคือเป็นดาราที่เหมาะสมทั้งวัยแล้วก็การดูแลตัวเองที่เราก็อยากจะเชิญคุณมาริโอมาค่ะ APEX ของเราก็ยังมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทคนิคสำหรับแพทย์ของ APEX นะคะ เพื่อทำให้เทคนิคการทำของเราเนี่ยมันแตกต่างจากที่อื่น และก็ได้ผลดีที่สุดกับคนไข้ด้วยค่ะ
ก็นะครับ APEX เราอยู่มานานนะครับ ยี่สิบแปด ปี เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาองค์กรของเราให้เรื่อยๆนะครับ ทั้งในเรื่องของเทคนิค ผลิตภัณฑ์ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของเรานะครับ ให้เราเชื่อมั่นได้ว่าถ้าอยากดูแลเรื่องของความสวยนะครับ ก็ให้เชื่อมั่นในคลินิก APEX ได้เลยนะครับ
ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมาคนไข้ให้ความไว้วางใจ APEX เพราะเราจริงใจนะคะ อันนี้คือจุดขายของเรานะคะ คนไข้ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่าคนไข้ทำปุ๊บแล้วหายไปเลย คนไข้แนะนำนะคะ ทำต่อแนะนำเพื่อนๆญาติๆมาทำ เพราะว่าเขาเห็นถึงความจริงใจและผลลัพธ์ที่ดีนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือเราเน้นความปลอดภัยนะคะ เทคโนโลยีทั้งหมดที่นำเข้ามาใน APEX นะคะ ทันสมัยและปลอดภัยและเห็นผลได้จริงนะคะ รวมถึงแพทย์ของเรามีความเชี่ยวชาญนะคะ อย่างที่บอกไปดังนั้นคือนี่คือ การการันตีว่า ยี่สิบแปด ปีของเราเนี่ยจะคงมุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆที่ดีๆนะคะและทำให้เป็นปีที่ สิบเก้า ที่ดีขึ้นไปต่อๆไปเรื่อยๆค่ะ
เรามีนโยบายที่จะขยายสาขาเพื่อรองรับกับลูกค้าที่อยู่แต่ละทั่วประเทศมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ได้รับการบริการที่ทั่วถึงครับ
ค่ะแล้วก็ต่างประเทศเราก็เริ่มมีแล้วนะคะต่างประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างคนไข้ต่างประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยก็เริ่มมีแล้วนะคะค่ะก็อยากขอบคุณทุกท่านนะคะคนไข้ทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจเรามาตลอด ยี่สิบแปด ปีนะคะ APEX ของเราสัญญาว่าเราจะพัฒนามุ่งมั่นนะคะในการนำเทคโนโลยีดีๆนะคะแล้วก็เทคนิคดีๆมามอบให้กับคนไข้ทุกคนนะคะตอบแทนความไว้วางใจที่ให้เรามาตลอดนะคะก็อย่างไรถ้ามีปัญหาในเรื่องของผิวพรรณและความงามนะคะสามารถมาปรึกษา APEX ได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทย ห้าสิบ สาขาค่ะ
วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับ APEX ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีครับ ใช่ครับที่นี่เขาก็เชี่ยวชาญแล้วก็เรียกว่าเรื่องของการดูแลผิวพรรณดูแลสุขภาพร่างกายอะไรเงี้ยครับ มาที่นี่ได้เลย ของผมก็พยายามพักผ่อนเยอะๆครับ แล้วก็พยายามพลาดไม่ได้เลยคือเรื่องของการทาครีมบำรุงครับ แล้วก็ทาครีมกันแดดด้วยครับฮะ
ออกกำลังกายไปในตัวไหมคุณ
ออกกำลังกายช่วยได้เยอะครับ
อืม